สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามวันนี้กับผมนะครับ จะมานำเสนอในการ ไลฟ์สด การไลฟ์สดแล้วก็การบันทึกการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ นะครับ วันนี้เจอกับผมอาจารย์กับอาจารย์ป้อมนะครับ หรือธีรศักดิ์น้อยอ่อนนะครับ เจ้าหน้าที่โสต โรงเรียนกระสังพิทยาคมครับ วันนี้เองนะครับผมจะมานำเสนอในโลกในการบันทึกการเรียนการสอน เพื่อจะไปให้นักเรียน ได้ดูย้อนหลังนะครับ แล้วก็สะดวกกับคุณครู โดยเป็นโปรแกรม OBS เป็นโปรแกรมที่ให้ใช้ฟรีไม่เสียค่าลิขสิทธิ์ต้องไม่ต้องซื้อเหมือนโปรแกรมอื่นๆที่เราต้องซื้อทั้งหมด ห้า หก เจ็ดพัน บาท ดังนั้นวันนี้ผมจะสอน ในรูปแบบวิธีง่ายๆนะครับ ในการใช้โปรแกรมนี้ขึ้นมาครับ เป็นรูปโปรแกรมที่หน้าตาแบบนี้นะครับ OBS นะครับ วิธีการที่เราจะโหลด OBS เราโหลดยังไงนะครับ ในเมื่อเราพิมพ์ ขึ้น Google มาแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ OBS นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้ นะครับ เมื่อเรา ได้หน้าตาอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าแรกเลยนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ ข้างในเว็บนะครับ OBS นี้จะใช้ได้ในโปรแกรมในกับ Windows แปด Windows แปดจุดหนึ่ง แล้วก็ Windows สิบ นะครับ ในเมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็ทำการคลิกแล้วก็โหลด ขึ้นมาครับ กดเข้าไปปุ๊บมันก็โหลดมาให้เราทันทีเลยครับเดี๋ยวผมจะสาธิตในการโหลดครับ นี่ครับ การติดตั้งก็ติดตั้งง่ายๆครับ เมื่อเราเข้าไปปุ๊บก็กด next อย่างเดียวครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้โปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ ผมปิดหน้านี้ขึ้นเลยนะครับ เมื่อเราได้โปรแกรมนี้แล้วขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเจอไอคอนนี้ครับ OBS หลังจากเราติดตั้งเสร็จแล้ว เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วเรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะได้หน้าตานี้ขึ้นมานะครับ เราได้หน้าตานี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะทำยังไงใน การใช้โปรแกรม โปรแกรมตัวนี้ได้มาจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ยังไม่เป็นภาษาไทยอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกภาษานะครับ ให้เราเลือกภาษาก็เป็นภาษาไทย หรือแล้วแต่เราสะดวกนะครับ ถ้าเราจะ เมื่อเราได้มาแล้วเราจะทำยังไงในการที่เราจะบันทึก นะครับ ต่อไปเราก็ต้องไปเอาโปรแกรมโอเอ่อโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับเราให้เราเลือกฉากนะครับ ให้เรากด เพิ่มฉากขึ้นมานะครับ ตอนนี้ฉากก็ไม่มีอะไรนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นซอสนะครับ เรากดเพิ่มที่บวกนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราไปเอา หน้าของ powerpoint ที่เราจะสอนขึ้นมาก่อนครับ นะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ ทำให้เราให้เราทำการปิด ตัวนี้ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้น นะครับ ให้เรา เลือกนะครับ powerpoint ที่เราจะใช้นำเสนอ นะครับ เราได้มาแล้วนะครับ กลับไปที่ นี้ครั้งหนึ่งครับ เลือกกดคลิกตรงที่นี้ครับเราเราได้ขึ้นมา ได้มาแล้วนะครับ เราเมื่อเราได้มาแล้วเราจะทำยังไงนะครับ ได้มาแล้วเราจะทำยังไงให้ เอ่อ เอ่อ แต่ตัวที่เรานำเสนอเนี้ย หน้าตาตัวเนี้ย เต็มจอนะครับก็ให้เราไปที่โปรแกรม นะครับ เลือกการนำเสนอให้นะให้ให้เรามาที่ powerpoint นะครับเลือกการนำเสนอสไลด์ ตั้งค่าการนำเสนอสไลด์แล้วกด ชนิดการนำเสนอให้เลือก แบบแสดงแต่ละการนำเสนอในหน้าต่าง คลิกเข้าไปแล้วก็กดตกลงครับหลังจากนั้นให้เรา กดนำเสนอทันทีเลยครับ เราได้มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับแต่ยังไม่เต็มนะครับหน้าตายังไม่เต็มให้เราก็ดึง ดึงซ้ายดึงขวานะครับ ดึงซ้ายดึงขวาเข้าไปนะครับ เมื่อเราได้แล้ว แต่ตอนนี้ เราสังเกตไหมครับ ว่า หน้าตาของเรา หน้าตาโปรแกรมเราตรงเนี้ยยังไม่เต็มพอเราปิด ให้เหลือครึ่งอย่างละครึ่งแล้ว มันไม่เต็มให้เราปรับอีกครั้งหนึ่ง ค่อนข้างจะเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วครับ คราวนี้นะครับ เมื่อเต็มแล้วเราจะทำยังไงให้ powerpoint ของเรา นะครับ มีหน้าตาเราขึ้นมา อ่าต่อไปเรามาที่ ตัวนี้นะครับอันเดิมนะครับเพิ่ม ที่หมายเลขที่ตัวบวกครับแล้วก็เพิ่มกล้องครับ กดตกลงครับ หลังจากนี้ นะครับให้เราเลือกกล้องนะครับว่าเราจะเอากล้องจากไหนซึ่งตรงนี้ผมมีสองกล้องกล้องจากโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็กล้องเว็บแคม ซึ่งผมได้ต่อเป็นรูปแบบเว็บแคม ยู เอส บี เอาไว้นะครับ เมื่อได้มาแล้วเห็นไหมครับนี่คือ ผมนะครับ ผมก็จะทำการตั้งค่า ว่าผมจะเอา ค่าของผมไว้ที่เท่าไหร่ผมก็ตั้งสูงสุดเลยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ หลังจากนี้ผมจะทำยังไง นะครับ ผมจะทำยังไงกับตัวนี้ อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอกลับไปเลือกโหมดเดิมนะครับ อืม เนี่ยหลังจากผมได้มาแล้วนะครับ แต่รู้สึกอะไรไหมครับว่า มันมีฉากข้างหลังเนี่ย สีเขียวๆเนี่ย มันบังอยู่ เราจะทำยังไงให้มันหาย ก็ คลิกขวาคลิกขวา นะครับ ที่วิดีโอของเรา ที่กล้องของเรานี่แหละ นะครับ แล้วเราเรียกฟิลเตอร์ครับ เมื่อเลือกฟิลเตอร์แล้วนะครับ หน้าตานี้จะขึ้นมาให้เรากดที่หมายบวกครับ สัญลักษณ์การบวก แล้วเลือกอันที่สองก็คือ chroma key อันที่สองจากข้างบนนะครับ chroma key กดเข้าไปตกลงเลยครับ สังเกตไหมครับ ว่าข้างหลังเราเริ่มหาย แต่มันยังมีอะไรจางๆ ให้เราปรับ ตามความเหมาะสมนะครับ โอเคครับ หลังจากนี้ ผมก็จะปรับให้ผม อยู่เท่าๆเดิม ตอนนี้แหละครับ เราจะทำการนำเสนอแล้วครับ เราจะทำการนำเสนอแล้ว ก่อนที่เราจะบันทึกโดยที่เราจะไม่ stream สดเลย นะครับ เราก็ กดบันทึกเข้าไป กดบันทึกครับ เมื่อเราบันทึกแล้ว หน้าตาฝั่งทางนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้บันทึก เรากดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ทำการบันทึก เรากดเปลี่ยนภาพครับ ให้ด้านนี้ทำการบันทึกทันทีครับ ต่อไปครับ เราเริ่มนำเสนอครับ ครับ สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการคิดบวกทำดีมีสุข เราก็ว่าอะไรกันไปนะครับ ว่าสอนสอนจนจบ นะครับ จนจบทั้งหมดนี้ เมื่อเราสอนจบแล้วนะครับ ก็ให้เราหยุด บันทึก แค่นี้แหละครับ สิ่งที่เราบันทึกไว้ทั้งหมด มันก็จะมาอยู่ที่ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ สิ่งที่เราบันทึกอยู่ทั้งหมด มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ กดบันทึกครับ เมื่อเราบันทึกแล้ว หน้าตาฝั่งทางนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้บันทึก เรากดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ทำการบันทึก เรากดเปลี่ยนภาพครับ ให้ด้านนี้ทำการบันทึกทันทีครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเรากดไปแล้วเสียงมาแต่ภาพยังไม่มา เพราะอะไร เพราะตัวนี้แหละครับ ตัวนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับอ่าเหมือนผมผมกดฉากไว้อีกฉากหนึ่ง ผมให้มันสไลด์เนี่ยฉากนี้ก็จะเป็นด้านตัดต่อนะครับ เป็นการตัดต่อเพื่อรอเรานะครับนะครับ หลังนั้นก็เสร็จแล้วครับ นี่นะ ด้านนี้เป็นด้านในการใช้การตัดต่อสิ่งที่เราจะโยกย้ายนะครับ โยกย้ายทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเราขยับตรงนี้ แต่ด้านนี้ไม่ขยับครับจนกว่าเราจะทำการมากดคัดหรือเฟดหรือเปลี่ยนภาพ ดังนั้นนะครับ นี่คือวิธีการที่เราจะนำเสนอ powerpoint และทำการบันทึก powerpoint นะครับ เพื่อจะนำไปสอนเด็กนักเรียน เพื่อไปอัปโหลดลง Facebook หรือ YouTube แต่ถ้าเราจะทำการในการเฟซในการไลฟ์ไปพร้อมนะครับ ก็ให้เราไปชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมจะทำเป็นคลิปต่อไปนะครับ วิธีการใช้ stream เบื้องต้นของ OBS นะครับ ยังไงผมก็ขอบคุณครับ ที่ทุกคนทุกท่านติดตามรับชมรับฟังของผมไม่เข้าใจก็ให้ทุกคนนะครับ ได้เลือกได้ไปแสดงคอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับใน YouTube ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะหรือเข้ามาทาง Facebook ของผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแนะนำนะครับหรือท่านถ้าติดตั้งแล้วไม่เข้าใจทำโปรแกรมอะไรไม่ได้ ผมมีอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการสอนตั้งค่าทางออนไลน์ไปเลยนะครับ โดยที่ผมจะใช้โปรแกรมจากทางบ้าน แล้วก็คุณพี่ที่อยู่ทางนั้นแหละครับ ที่คุณครูทุกท่านที่จะใช้ก็ไปโหลดโปรแกรม TeamView นี้ขึ้นมา ผมก็จะติดตั้งจากทางนี้ไปควบคุมคอมพิวเตอร์ของพี่ได้เลย โดยใช้รหัส แต่คุณพี่ต้องให้รหัสติดตั้งโปรแกรมนี้แล้วให้รหัสมานะครับ ถ้าไม่ให้มาหาผมก็ไม่สามารถเข้าเครื่องพี่ได้ และต้องเครื่องพี่ต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วย ดังนั้นวันนี้เองผมก็ขอบคุณคุณพี่นะครับที่ที่เข้ามานะครับรับชมนะครับในคลิปนี้กับผมเองก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจกับผมนะครับ อย่างไรก็ขอบคุณครับ